รถ Alphard Vellfire สี่สิบ ทุกคันต้องมีออปชันนี้นะครับ ถ้าไม่มีถือว่ายัง VIP ไม่ครบนะครับสำหรับใครที่ใช้รถ Alphard Vellfire นะครับ สามสิบ แล้วมาเปลี่ยนเป็น สี่สิบ นะครับ ก็คงจะแปลกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมออปชันมันหายไปนะครับ ออปชันที่หายไปคือเบาะพักเท้าครับสำหรับคนนั่งครับ ซึ่งเป็นที่นั่งสำคัญด้วยครับสำหรับภรรยาครับที่คอยมานั่งควบคุมเราอยู่นะครับ แล้วออปชันมันขาดหายไปเนี่ยอาจจะทำให้ภรรยาไม่ซื้อรถเลยนะครับ เพราะออปชันที่รองเท้าเนี่ยมันหายไปนะครับ เวลานั่งมันก็รู้สึกไม่สบายนะครับผม แต่วันนี้ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ทุกอย่างจะจบไปครับ ที่ GODTOWA ครับ เราเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยครับสำหรับชุด kit ที่พักเท้าแบบ VIP สุดหรูตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire ตัว สี่สิบ ครับ คุณจะใช้ Vellfire นะครับ หรือ Alphard สีดำแบบนี้นะครับ เราก็มีให้เลือกติดตั้งนะครับ ใครที่สนใจติดต่อด่วนครับ ของมีไม่เยอะนะครับ ไอเทม VIP แบบนี้ GODTOWA มีบริการเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่ง Alphard Vellfire เฉพาะทางอยู่แล้วนะครับ มั่นใจได้ครับ เรื่องการบริการหลังการขายสต็อกอะไหล่แล้วก็ที่สำคัญสินค้าเราออกแบบมาตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire เฉพาะทาง มีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์มาครับ หรือถ้าต้องการด่วนโทรเลยครับผม แล้วพบกันครับที่ GODTOWA.